ครับมื้อนี้ก็
ล้างออกดีๆจั่งค่อย
ได้เห็ดมามื้อนี้ว่าสินึ่งไว้ครับ
นี้
อันนี้แม่พลว่าสินึ่งไว้ เก็บไว้กินยามแล้ง อันนี้ครับ เป็นวิธีถนอมอาหาร ล้างใส่หยังแหน่แม่
ล้างใส่เกลือ
ใส่เกลือบ่
ใส่น้ำ
อืมเพิ่นว่าใส่เกลือมันจั่งออกดีว่าซั่นครับ นี่ หามามื้อเช้านี่ล่ะครับ นี่ซุมนี้ เอาไว้กินยามพู้นละยามแล้งยามบ่ทันได้เกิดพู้นละยาม
ยามปีใหม่
<laughs> นี่
ดอกมันงามซื่อ
ดอกพอดีงามครับ ไข่มัน เก็บไว้กินได้โดนครับ
ได้ไข่เห็ดระโงกขาวเด้เนาะไข่ใหญ่ๆงามๆมันออกบรรรุ่นก่อนพุ่นน่ะยามบักบกสุกพุ่นน่ะมันสิออกหลายเห็ดระโงกเนี่ย
เอาแช่ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ ยามนั้นมาแกงก็หอมคือเก่าครับ
ล้างใส่น้ำเกลือไว้
อืม นี่ เบิ่งแม่พลพาเฮ็ดวิธีถนอมอาหารไว้กิน นอกฤดูครับ มันหั้งสิเกิดอีกเห็ด นี่ครับ
โอ้ยจักหน่อยเดือนเก้าเดือนสิบแล้วมันเกิดหลายมันอันนั้น
นี่ล้าง ล้างไว้ร้อนร้อน
โคกมันซุ่ม
เอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อนี่แม่
เป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็พอมันเย็นแล้วก็จั่งเอาใส่ถุงพลาสติก
อืม แช่ช่อง
ใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้จั่งบ่บูด
ครับ ล้างก่อน นี่ครับ ล้างสิแล้วแล้ว นี่ เห็ด อันนี้เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งอันเหลือง ล้างไว้ ใส่กันไว้
เผิ่งไข่เด้เห็ดเผิ่งอันนี้
เผิ้งไข่ อิหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งไข่ว่าติ นี่ อันนี้ก็เห็ดระโงก
จะเอิ้นเห็ดเผิ่งไข่ ดอกขาวๆจั่งเห็ดเผิ่งขาว
นี่ครับ นี่ นี่เห็ดระโงกเหลือง ส่ำนี้อะครับ พอดีเฮ็ดไว้ พอดีแซ่บ ยามแกง แกงใส่หลายอย่าง ใส่หยังก็ได้ ใส่หน่อไม้ ใส่ มีเห็ดเผิ้งขมพอดีมาแกงใส่เห็ดเผิ้งขม ยามนั้นมา นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยามนึ่งครับอันนี้ ล้างสิแล้วแล้ว
ที่ถึงถอกใส่นี่
นี่ครับ อันนี้ก็เท เพิ่น เพิ่นนึ่งแล้วแล้วรอบหนึ่ง เพิ่นนึ่งดอกบานนะครับอันนี้
หนึ่งแบบนี้
เพิ่นนึ่งดอกบานแล้วรอบหนึ่งแล้ว อันนี้เอาดอก เอาดอกตูมมาใส่ว่าซั่นนี่ครับ หนึ่งจักนาทีนี่แม่
ประมาณสามสิบนาที
ยิ สามสิบนาทีว่าซั่นครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้หนึ่งดอกตูมปิดฝาไว้ก่อนครับ
สามสิบนาทีสุก
นี่ครับ ปิดฝาไว้จั่งมาเปิดเบิ่งบัดนี้ อันนี้ดอกบานเพิ่นนึ่งสุกของยานี่ครับนี่ กินได้บ่นี่แม่ ซิมได้บ่นี่
กินได้
ได้อีหลีแม่นบ่
ได้แล้วเนาะ
<laughs>
มันก็โดนไปแห้งเนาะ
ซิมขามันขาเห็ดระโงก
ผึ้งเขาแล้วเรากินเสียบ
<laughs>
นี่อันนี้เห็ดผึ้งเขายำกับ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 กินนะ
อันนี้นึ่งไว้ครับ นึ่งดอกบานเดี๋ยวเอาดอก ดอกตูมมันมาก่อนมาเฮ็ดมันก็พักไว้มันเย็นแล้วจั่งกรอกถุงแล้วเอาเข้าช่องฟรีซเลยครับนี่ ครับนี่ก็เกือบสามสิบนาทีแล้วครับสิสุกแล้วล่ะครับป่านนี้เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งก่อน ครับโอ้ นี่นะครับสุกแล้วล่ะครับผมว่า เดี๋ยวเอาไป เทลงรวมกันไว้ปล่อยมันเย็นเลยครับ เดี๋ยวจั่งแพ็คถุงทีหลัง นี่ ครับ หอมครับหอมห่วยๆอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่ จิ้มแจ่วก็สิคือสิแซ่บอยู่ดอก นี่ครับเอามาเทรวมกันไว้ ปล่อยมันเย็นจักหน่อย เดี๋ยวสิแพ็คถุงโอ้ นี่ครับ หนึ่งและสีก็ยัง
สุกแล้ว
ยังเป็นสีเหลืองคือเก่าอยู่ นี่ปล่อยมันเย็นจักจักคราว จักคราวจั่ง
เออเดี๋ยวมาเฮ็ดสู้กินหรอก
อันนี้ จักคราวจั่งมาแพ็คถุง ครับ ครับ มันเย็นแล้ว ตักใส่ถุงเลย ตักดอกบานซ้อนดอกบานก็ได้หรือสิตักปนกันก็ได้ครับ นึ่งใส่หยังแหน่บ่แม่นี่
อืมอืม
นึ่งแต่เห็ดบ่ บ่ได้ใส่แนวอื่น
บ่
นี่ครับ นึ่งแต่เห็ดว่าซั้น นี่ก็ปีนี้ก็นึ่งไว้หลายแล้วครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งในตู้เย็น
โอ้โห
<laughs> เสียแต่บ่มีเห็ดเผาะเนาะเห็ดเผาะบ่เกิดปีนี้ แต่เห็ดระโงกเห็ดเผิ้งขม บ่มีเห็ดเผาะปีนี้ มีเห็ดเผาะก็สิดีนึ่งไว้ท่าแกงกิน นี่ครับ ดอกจูมก็สิเฮ็ดจักสองถุง ไว้แกงถุงละคาบจั่งซี้นะ ไว้แกงเหมือดแนวอื่น เฮ็ดจักสองถุงเอา ไว้แกงเหมือด ใส่อั่นใส่หน่อไม้เนาะจักหน่อยไหมใส่หน่อไม้ไร่ไหม หน่อไม้ไร่ก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหาหน่อไม้ไร่ ครับ นี่ อันนี้ก็เอายางรัดเลยครับ ยางรัดแล้วก็เข้าตู้เลยบัดนี้ นี่ ก็ได้แล้วครับ ว่าสิเข้าตู้เย็นครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้ที่เฮ็ดไว้ครับนี่ นี่ อันนี้ในช่องฟรีซ อันนี้เห็ดเผิ้งขมครับนี่ พี่ไปหาเทื่อก่อนนี่ อันนี้ อันนี้เห็ดตะไคร้ครับนี่เห็ดตะไคร้ อันนี้เพิ่นปิ้งแล้ว ปิ้งแล้วก็ปิ้งแล้วเข้าได้ครับ ปิ้งก็เข้าได้ อันนี้ อันนี้เห็ดระโงก อันนี้เพิ่นก็นึ่งคือกันครับ อันนี้ ซุมนี้ ซุมนี้เห็ดหยัง เห็ด เห็ดเผิ้งขมครับนี่ นี่ อันนี้ สองถุงใหญ่ๆนี่ก็เห็ดเผิ้งขมคือกันครับนี่ กินได้เบิดปีครับนี่ เดี๋ยวสิเอา เอาซุมนี้มาใส่ก็ เอาวางไว้เลยครับ ปกติ นี่ล่ะ เป็นวิธีถนอมอาหารครับนี่ มีคนเพิ่นพาเฮ็ด นี่ ใส่ช่องฟรีซเลยครับนี่ บ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเลยนี่ ช่องฟรีซ มีพื้นที่ให้เห็ดอย่างเดียวครับ เบิ่งนี่ มีแต่เห็ด ก็สินึ่งไว้เรื่อยครับนี่ ได้เห็ดอันนั้นอันนี้มาก็สินึ่งไว้อีกเรื่อยๆ นี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยว ไผสนใจก็ ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับ ไว้กินเบิดปี กินยามแล้ง ยามมันบ่มีเห็ดครับ คิดอยากดีคือหยังนี่